สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Puzzle เป็นแอปที่เอามาแนะนำมันก่อนแล้ว มียอดที่จะถอนแล้ว เดี๋ยววันนี้จะสอนการถอนเงินของแอปเข้า True Money Wallet ให้ดูนะคะ ว่าการถอนเงินของแอปมันเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปนี้ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เป็นแอปที่เล่นเกม อ่า เล่นเกมพวกนี้แล้วก็สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet คือแอปเนี้ยอย่างที่ดูบอกในคลิปที่แล้วค่ะว่าหาคะแนนได้ง่ายนะ หาคะแนนได้ง่ายแล้วก็ถอนเงินขั้นต่ำก็สิบบาทเอง มัน มันไม่น่าจะยากเกินความสามารถของเรานะคะ ก็ลองดูละกัน ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอป เมนูต่างๆก็คือตามนี้ อ่ะ เมนูหาคะแนนของเขาก็คือตามนี้ เรามากดดูนะคะ ส่วนการถอนเงิน การถอนเงินของแอปจะอยู่ที่เมนูสุดท้ายที่เขียนว่า Exchange เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาที่ True Money นี่ค่ะ True Money อ่ะ ตามนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะถอนเงินอยู่ที่ ห้าสิบบาทละกัน เพราะว่ามันมียอดที่จะถอนอยู่ที่ ห้าสิบ ใครที่อยากจะได้เงินฟรีหรือใครยังสงสัยว่ามั่นใจจริงไหมก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปถอนเงินกันดีกว่าเนาะ ในการถอนเงินของแอปก็คือตรงนี้ อ้าว เราเลือกไปว่าเราอยากจะถอนเท่าไหร่ เอ่อ พอเรากดมาเสร็จเขาจะมีให้เรากด กดเมนูด้านล่างที่เขียนว่า continue อ่ะ คือเขาประมาณว่าคุณอ่านข้อกำหนดของเราให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยกดถอน แล้วก็กดที่โอเคหรือว่า continue ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วการถอนเงินของเขาเขาจะบอกว่าจะต้องรอประมาณ สิบ วัน อันนี้ถอนครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าจะต้องรอ สิบ วันเหมือนที่เขาบอกจริงไหม ก็รายละเอียดการถอนก็คือใส่เบอร์ wallet แล้วก็เลือกจำนวนเงิน อันนี้ใส่เบอร์ wallet เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกจำนวนเงินตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่ redeem now ได้เลย redeem อ่ะ กดโอเคอีกรอบนึง นี่นะคะ การถอนเงิน ห้าสิบ บาท หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า การจ่ายของเขาจะอยู่ประมาณ สามถึงสิบห้า วัน นี่ข้างบนตรงนี้ที่เขาเขียนว่า อ่า credited สามถึงสิบห้า ก็ ก็รอ รอ สามถึงสิบห้า วันว่ามันได้อย่างที่เขาบอกจริงไหม แต่ถ้าถามนะ พี่ก็ยืนยันว่าแอปนี้เขาจ่ายจริงนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็รอเงินเข้าก็ได้ เดี๋ยวรอเงินเข้า เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกรอบนึงนะคะ สำหรับคนที่ยังข้องใจว่าเขาจ่ายจริงไหม ยังไม่ชัวร์ก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสอนการหาเงินออนไลน์ต่างๆ หรือคลิปอัปเดตข่าวสารต่างๆ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ